เจ๊ แล้วทีนี้เนี่ย ไอคนที่ไปสั่งพลโทบุญสินเนี่ย ที่พลโทบุญสินออกมาพูดเมื่อวานเนี่ย เขาต้องเป็นใครเหรอเจ๊ ฉันก็โฟกัสแค่สองคนไม่ใครก็ใครอ่ะ ไม่พ่อมันก็ลูกมันไม่ลูกมันก็บริวารมันอีสามคนนั่นแหละ ไม่อีตัวเข้าคุกก็จะต้องเป็นอีตัวที่อยู่นอกคุกสองคน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าอีตัวที่อยู่นอกคุกสองคนไม่ใช่อีตัวที่มันเป็นพาลูกไปเดินเล่นที่สนามหญ้าก็ต้องเป็นอีตัวที่มันไปเดินแล้วก็จับมือจับจับมือกับอเมริกาแล้วก็จับมือกับเขมรน่ะไอคนนั้นแหละ ไอคนที่ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะไอคนที่ไม่มีกาลเทศะไอคนที่ไม่นึกถึงชาติถึงแผ่นดินไอคนที่ไม่สนใจชาติแผ่นดินสนใจแต่เรื่องของตระกูลจินน่ะมันมีแค่สองสามคนเท่านั้นแหละกูว่าคนใดคนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเราก็จะไม่อยากไปปักปำจนกว่าพลโทบุญสินก็จะเปิดปากออกมาแต่กูจะรอพลโทบุญสินตุยไปแล้วเรื่องนี้เป็นความลับตลอดไปก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นพลโทบุญสินต้องเป็นพยาน พลโทบุญสินต้องเป็นพยานให้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นต้องมีคนไปแจ้งความดำเนินคดี กับรัฐบาลชุดยายแพทองทุยโดยรักษาการภูมิธรรม ว่ามันมีการสั่งการให้ประเทศชาติเนี่ยต้องสูญเสียปราสาทตาควาย หลักฐานคืออะไร หลักฐานก็คือเสียปราสาทตาควายไงควาย ปราสาทตาควายให้กับเขมรประกาศประเทศชาติเราเสียปราสาทตาควายให้กับเขมรเสียไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่แล้วพลตรีบุญสินเนี่ยไปยึดเอาอานม้าอานช้างไปยึดเอาตรงนะคะจุดอื่นๆแต่ปรากฏว่าปราสาทตาควายโดนเขมรยึด ประกาศปราสาทตาควายเสียให้เขมร ทำไมปราสาทตาควายต้องเสียให้เขมรเพราะพลทีพลโทบุญสินซึ่งเป็น แม่ทัพภาคที่สองและก็ถืออัยการศึกประกาศเองและพูดเองว่ามีคนโทรไปสั่งให้เขาหยุดแต่เขาก็ไม่ได้หยุดแต่เขาก็จะเขาก็ร่วมมือกับกองทัพทุกเหล่าทัพแล้วก็ไปยึดเอาภูมะเขือมาแล้วก็ไปยึดเอาปราสาทตาเหมือนธงไปยึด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 ทุกจุดไว้แต่ปรากฏกำลังจะไปยึดปราสาทตาควายแต่ปรากฏเวลาไม่พอเวลาไม่พอเพราะว่าภูมิธรรมเวชยชัยไปจับมือกับเขมรที่ประเทศมาเลเซียมึงจำได้ไหม ต่อให้ฮาราคีรีมันต่อให้เอาก้อนหินเขวี้ยงหัวมัน ประเทศชาติเราก็เสียปราสาทตาควายไปแล้วค่ะ เขาถึงต้องบอกว่าอย่ามีผู้นำโง่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีผู้นำโง่ ประเทศชาติเราจะตุยกันหมดอย่าว่าแต่มึงตุยเลยพ่อแม่มึงก็ตุยประเทศก็ตุยและประเทศก็ไม่มีเกียรติยศและศักดิ์ศรีมันจะมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีอะไรถ้าเกิดมึงมุดหัวให้กับเขมรถ้าผู้นำของมึงมุดหัวให้กับเขมรถ้าผู้นำของมึงสามารถปล่อยให้เขมรมาเย็บมามาเย็บนู่นเย็บนี่มึงได้ชิบหายพอดี ถ้าประเทศเรามีผู้นำชั่ว ยอมก้มหัวให้กับเขมรยอมก้มหัวให้กับเขมร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็ไม่สามารถในการที่อยู่อยู่ดีมีสุขโดยมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีได้ เขาเป็นแม่ทัพเขาชื่อพลโทบุญสินพูดขนาดนั้นแล้วเธอคิดว่าสิ่งที่พลโทบุญสินพูดเป็นเรื่องเท็จเหรอไม่ใช่ก่อนหน้านี้มีพลเอกรังสีออกมาพูดแล้วคนหนึ่งแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันจากแม่ทัพวันนี้แม่ทัพยืนยันแล้วมึงว่าจบไหม คุณว่าจบไหมล่ะ หรือคุณว่าไม่จบคุณว่าจบไหม โอ้โห มีคนแห่ซื้อลิปสติกอย่างเพียบภาพเลยอ่ะ โอ้ทุกคนตุนลิปตินกันหมดเลยลิปตินแก้ปากคำ สวัสดีทุกคน เขาโดนจับครับอ๋อโดนจับข้อหาอะไรอ่ะ เขาโดนจับข้อหาอะไรนะฉันลืมไปละ เขาโดนจับข้อหาอะไรนะฉันลืมไปแล้วน่ะ
ไปข้างนอก
เขาโดนจับข้อหาอะไรนะ
การไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น
เขาโดนจับข้อหาอะไรนะคะ โดนจับข้อหาอะไรนะคะ โดนจับข้อหาที่หนี ที่หนีคดี ต่อกรณีก่อจลาจลล้มการประชุมที่พัทยาตอนอาเซียนซัมมิตสรุปเลยก็คือนิสิตสินธุไพรเอาตรงๆเลยโดนจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆควรจะโดนจับตั้งแต่นานแล้วล่ะหนีคดีประมาณสิบปีถ้าเกิดหนีคดีอีกห้าปีเขาจะโดนพ้นเขาจะพ้นคดีทันที แค่เขาหนีอีกอึดเดียวอีกประมาณสักห้าปี การหนีคดีเนี่ยถ้าเกิด อำนาจศาลในการที่จะปล่อยถ้าเกิดว่ามีการหนีคดีเนี่ยหรือว่าหนีหมายจับเนี่ยนะสิบครบสิบห้าปีเนี่ยจะพ้นคดีทันที จะพ้นคดีอาญาทันทีหนีไปสิบปีวันนี้ผ่านไปยังไม่ทันถึงยังไม่ทันถึงสิบห้าปีปรากฏว่าโดนจับเสียก่อน ทำไมถึงโดนจับแม่งมันก็นอนอยู่ที่บ้านแหละตอนสมัยรัฐบาลอีแพทองทุยอีนี่มันก็นอนอยู่ที่บ้านนั่นแหละทั้งผัวทั้งเมีย อีนี่ทำไมโดนจับอีนี่เนี่ยเป็นตัวม็อบแดงหัวหน้าม็อบแดงล้มการประชุมอาเซียนส่วนเมียก็โดนจับข้อหาขโมยทองและขโมยนาฬิกาในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งตอนที่มีการชุมนุม ข่าวมีแค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ และดร.มัลลิกาก็ มอนิเตอร์ข่าวในวันนั้น และชื่อนี้แหละเด่นเป็นตางานเลย ปั้นลูกมาเป็นสสสองคนลูกเป็นรัฐมนตรีได้หนึ่งคนทั้งสองคนยังไม่มีผัวจนป่านนี้ก็ยังหาผัวไม่ได้หรอกค่ะแต่ขณะเดียวกันอีเรื่องหาผัวไม่ได้อีกเรื่องนึงแต่ขณะเดียวกันเรื่องโกหกในสภาเรื่องใหญ่ ลูกสาวคนโตก็คือคนที่อภิปรายนายกประยุทธ์เรื่องเกี่ยวกับเหมืองทองอัคราเสร็จแล้วปรากฏว่าเหมืองทองอัครานายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนไปออกนโยบายช่วยประชาชนที่กำลังมีสะเก็ดนู่นนี่นั่นต่างๆแต่อีนี่เนี่ยปรากฏว่าก็ไปไฟกับพลเอกประยุทธ์หลังจากนั้นบอกว่าจะจับพลเอกประยุทธ์ก็เป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีปรากฏว่ามีอำนาจวาสนาตั้งประมาณสองปีก็ไม่ได้จับพลเอกประยุทธ์ ค่ะลูกของไอ้คนที่โดนจับ ลูกของไอ้คนที่โดนจับ ที่ดร.มัลลิกาเล่าคือเป็นข่าวบางคนอาจจะลืมข่าวนี้ดร.มัลลิกาก็จะเล่าให้ฟังสองผัวเมียนามสกุลนี้เนี่ย ได้มีการร่วมกันก่อจลาจลแล้วก็เป็นลูกกะโลกของทักษิณแซ่อวยฟังคำสั่งจากทักษิณแซ่อวยก่อจลาจลม็อบเสื้อแดงจนกระทั่งเกิดการเผาบ้านเผาเมืองอีตัวเมียโดนตำรวจจับที่พัทยา ข้อหาที่มีการขโมยเพชรขโมยเงินขโมยทองขโมยนาฬิกาออกไปจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งจากนั้นอีตัวผัวเนี่ยก็โดนข้อหาล้มการประชุม ทีนี้หลังจากนั้นปุ๊บก็ไปด่าพลเอกเอ่อไปไปด่าไปดราม่าด่าแล้วก็จะล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผ่านไปปุ๊บเลือกตั้ง ยิ่งลักษณ์ยิ่งยิ่งยักษ์ยิ่งลักษณ์แซ่อวยมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีพวกนี้ก็หนีคดีพอหนีคดีปุ๊บเนี่ยปีห้าหกห้าเจ็ดอีพวกนี้โดนศาลพิพากษาพิพากษาเสร็จหนีคดีในช่วงของวิกพลเอกประยุทธ์ออกไปอยู่ประเทศเขมรจากนั้นปุ๊บพอรัฐบาลเป็นแพทองทุยอีพวกนี้ก็กลับมาแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านนอนคาบอยู่ที่บ้านประชาชนเขาเห็นชาวนาก็เห็นชาวบ้านก็เห็นเห็นว่าอีเนี่ยเส้นใหญ่เส้นโตเนี่ยรัฐบาลอีแพทองทุยไม่จับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมรัฐบาลอีแพทองทุยไม่จับพ่อของอีสสนี่ เขาไม่ได้จับเพราะอะไรไม่ต้องแปลกใจเพราะขนาดไอคนที่เป็นอดีตแม่ทัพ ที่ไปทำคดีตอนสมัยทักษิณแซ่อวยซึ่งก่อคดีสังหารบรรดาพี่น้องประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในเหตุการณ์ กลือเซะตากใบ หลังจากนั้นแม่ทัพคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนกับทักษิณแซ่อวยก็มาสมัครเป็นสสพรรคเผื่อใครจากนั้นปุ๊บ พรรคเผื่อใครมีหัวหน้าชื่ออีแพทองทุยอีแพทองทุยเป็นนายกรัฐมนตรีอีแพทองทุยก็ ไม่ได้จับกุมและก็ปล่อยให้อีนี่หนีคดีไปหนีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้และคดีนี้ หนีคดีเพื่อให้สิ้นสุด กระบวนการยุติธรรม หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่ได้จับ ถามว่าแพทองทุยถ้าถ้าจะเอากันจริงๆแพทองทุยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กี่เรื่อง ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กี่เรื่องแพทองทุยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กี่เรื่องดร.มัลลิกาพูดผิดตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะคะถ้าดร.มัลลิกาพูดผิดตรงใดเอาปากกามาวง เอาปากกามาวงเลยแล้วสสสองคนซึ่งเป็นลูกของอีที่โดนจับเนี่ยอยากจะไฟกับดร.มัลลิกาลุกขึ้นมามึงจะใช้สภาก็ได้ใช้นอกสภาก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดร.มัลลิกาจะชี้เป็นข้อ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 ว่าพ่อมึงผิดอะไรโอเคนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะก่อนที่จะลุกขึ้นมา ไฟกับดร.มัลลิกาทาปากก่อนนะคะปากต้องไม่ซีดใช้ลิปสติกลงสสไหมครับรอบนี้ไม่ลงค่ะ ช่วยสั่งสอนคนในครอบครัวเลยนะ คนในครอบครัวกันด้วยนะครับลูกเมียผัวนักการเมืองช่วยสั่งสอนคนในครอบครัวกันด้วยนะคะลูกเมียผัวนักการเมืองมึงหมายถึงใครอีเจ๊ มึงหมายถึงใครอีเจ๊ที่มึงพูดเนี่ยมึงหมายถึงใครไหนพูดชื่อมาสิ มึงหมายถึงใครไหนพูดชื่อมาสิ พูดพูดชื่อมาสิมึงพูดชื่อมาเลย ไหนมึงพูดชื่อมาสิอีเจ๊ อีนินีมึงพูดชื่อมาสินี่นีพาแซบมึงพูดชื่อมาสิพูดชื่อมาสิ ขอพูดเมื่อชื่อมามึงอย่ามากำกวมมึงไม่กล้าพูดชื่อกูจะไม่พูดให้เออ แหมเจ๊มึงจะยืมปากดร.มัลลิกาทุกเรื่องไม่ได้เรื่องไหนที่มึงจะพูดเองมึงก็พูดไปค่ะ ยืมปากดร.มัลลิกาตลอดแล้วปากดร.มัลลิกานะฉันก็จะต้องยังไงล่ะปากฉันเนี่ยฉันเนี่ยเป็นคนปากหมา แต่ความคิดไม่อยาก อยากให้คุณมอลลี่เป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทย ที่ไม่สึงตึง <laughs> ตกใจ นึกว่าอยากจะให้เป็นนายกหญิงคนแรก คือนายกรัฐมนตรีประเทศไทยที่เป็นผู้หญิงแบบผ่านไปแล้วสองคน แต่มีคนบอกว่าอยากจะให้เป็นนายกหญิงคนแรกที่ไม่สึงตึง เธอหมายถึงว่าคนคนแรกสึงตึงคนที่สองก็สึงตึงเหรอ แล้วเธอคิดว่าคนต่อไปจะไม่สึงตึงใช่ไหม เธอจะทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้หรอกคนเราอะนะ เธอเข้าใจใช่ไหมเธอจะอยากได้นั่นได้เธออยากได้ตุ๊กตาบลาแล้วเธอก็ได้เธออยากจะได้ลิปสติกเธอก็ได้เธออยากจะได้เงินแสนเธอก็ได้เธออยากจะได้เงินล้านเธอก็ได้เธออยากจะได้อะไรเธอก็ได้ มันเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างมันเป็นจินตนาการอะไม่ได้ มันต้องยืนอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงเธอเข้าใจที่พูดนี้ใช่ไหมดร.มัลลิกาวันนี้เนี่ยฉันเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่ไม่สึงตึงคนแรกของประเทศไทยตั้งใจอยู่ ความคิดเราก็ไม่ต่างกันแต่สิ่งที่จะเป็นไปได้คือฉันต้องรวยก่อนดังนั้นฉันจะต้องขายลิปสติกขายสบู่ขายน้ำหอม ขาย diffuser ขายครีมขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุยฉันต้องขายของจนกระทั่งรวยหมื่นสามพันล้านฉันจึงจะมีศักดิ์ศรีในการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยโดยการไปสมัครพอสมัครเสร็จ นะพอสมัครเสร็จนะฉันก็รวยแล้วฉันสวยแล้วฉันไม่ต้องคอร์รัปชันประเทศชาติเนี่ยเธอเข้าใจใช่ไหมเธอสังเกตไหมว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแต่ละคนแต่ละคนมึงสังเกตไหมคนดีมีน้อยคนเลวมีเยอะมาก แต่ละคนมาแต่ละคนมาแต่ละคนมาคอร์รัปชันประเทศชาติทั้งนั้นเลยอ่ะ เออไม่ได้หมายถึงใครนะแต่ส่วนใหญ่ไง มีคนว่าแต่บางคนโคตรรวยแต่ก็ยังคอร์รัปชันทฤษฎีด็อกเตอร์น่าจะผิดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นนายกไม่ต้องรอรวย แค่สวยก็เป็นได้เลยอ๋อค่ะได้ทฤษฎีของดร.มัลลิกาอาจจะผิดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรวยนะคะโอเคค่ะมันขึ้นอยู่กับอะไรนะคะถ้าเกิดการจะเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรคะ การจะเป็นผู้นำประเทศได้มันต้องขึ้นอยู่กับอะไรคะ ต้องขึ้นอยู่กับอะไรคะไหนพูดการจะเป็นผู้นำประเทศได้มันต้องขึ้นอยู่กับอะไรคะทุกคน มันขึ้นอยู่กับอะไรไหนพูดสิ มันจะต้องขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ ขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ ถ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินขึ้นอยู่กับอะไรกูเห็นแต่ละคนมันก็รวยๆทั้งนั้นเสี่ยหนูแม่งก็รวย รวยเพราะอะไรรวยเพราะสัมปทานรัฐ <laughs> แม่งพ่อสัมปทานสร้างสภา เจ็ดแปดหมื่นล้านแม่งจนเป็นป่านนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย มันขึ้นอยู่กับอะไรนะคะขึ้นอยู่กับสมองขึ้นอยู่กับกึ๋น ก้านหอมดร.มัลลิกาได้แล้วค่ะหอมฟุ้งดีมากเลยค่ะทำกลิ่นอื่นมาอีกนะคะก้านหอมจะให้หอมฟุ้งมากๆเนี่ยคุณพี่กลับไปกลับมาด้วยนะคะคุณพี่กลับอย่างนี้นี่ ใส่ไปสิบก้านใช่ไหมคะ พอพอพอตื่นเช้ามากลับมัน อ่ากลับก้านมันอ่าแบบนี้พออีกวันหนึ่งตื่นเช้ามาก็กลับก้านมัน กลับก้านมันกลับก้านมันแบบนี้อ่านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นก้านหอมที่ไม่ใช่ก้านไม้ธรรมดา ใครสั่งหยุดแม่ทัพกุ้งคะมันต้องเป็นใครคนหนึ่งที่มีอำนาจเหนือจากแม่ทัพกุ้งอีกทีหนึ่งซึ่งคนคนนั้นเนี่ยฉันเชื่อมั่นมากว่าจะต้องเป็นคนที่ทำผิดในข้อหากบฏชาติ สองขวดได้สามห้าเก้า สองขวดได้ถามได้ค่ะ ครีมแก้ฝ้าเนี่ยดี สมมติสมมติว่าผัวจูบปากสมมตินะวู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 เห็นไหมปากก็ยังชมพูอยู่สมมติว่าสมมติว่าผัวขยี้ปาก ปากก็ยังชมพูอยู่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเออเลิศลิปตินด็อกเตอร์มัลลิกามันเลิศมาก ปากไม่คล้ำปากไม่ดำปากไม่หมองลิปติ้นจูบไม่หลุดมึงตัวนี้คือเป็นลิปที่มันติดปากมันเป็นเนื้อมันเป็นเนื้อเซรั่มบำรุงปากปากไม่ ปากมีฟิลเลอร์ปากไม่ตกล่องบู นี่เห็นไหม บู เห็นไหมบู สมมติว่าผัวจูบสมมติว่าผัวจูบลงมาสมมติว่าผัวจูบหันมาปุ๊บสมมติผัวผัวคว้าหมับหันมาปุ๊บผัวคว้ามาแล้วผัวผัวจับหันผัวจับหันผัวจับตอนตีสี่ผัวจับหันแล้วก็หันมาปุ๊บ เราก็แกล้งหลับเราแกล้งหลับก่อนเราต้องแกล้งหลับอย่าเราอย่าทำเป็นตื่นตัวเราต้องแกล้งหลับนิดนึงแล้วก็แกล้งหลับ พอผัวแบบพอผัวมาสะกิดสะกิดนิดเลยเราก็ สมมติว่าเหมือนเรากลนเล็กๆอ่ะเวลาหลับต้องหลับให้เนียนเข้าใจไหมต้องหลับให้เนียนหลับให้เนียนเนียนเราตับหลับเนียนๆคือหลับยังไงหลับเนียนๆคือมึงอย่าลืมตาเวลาขวบผัวคว้าอย่าลืมตา แล้วเวลาหลับเนียนๆคือเราต้องทำปากเหมือนเราแบบเหมือนเรากลนนิดหน่อย เนียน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 แต่จริงๆเราทาลิปไว้เนี่ยเราทาลิปไปแล้วปากเราสวยผัวก็อยากจะจูบพอผัวจูบมาเราก็ พร้อมปากพร้อมพร้อมมาก